เป็นหญิงแกร่งในเวลาเดียวกันไม่สู้ก็ต้องสู้นะคะ ทำเป็นหน้าที่แม่บ้านพ่อบ้านอยู่ในเวลาเดียวกัน หญิงแกร่งแห่งเมืองสุพรรณ ต้องดิ้นรนนะคะ ถ้าไม่ทำก็ ตอนแก่จะลำบากนะคะวันนี้มีพลังก็ต้องทำไว้ก่อน ได้อะไรก็เก็บเก็บเก็บไว้นะคะได้เงินมากี่บาทกี่บาทก็กินเท่าที่อิ่มที่หิวนะคะอย่าไปกินเกินกำลัง เวลาคนเรามันเหลือน้อยเต็มทนแล้วชีวิตเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็คิดว่าเราแข็งแรงดีเราก็ทำไปอยู่ค่ะ เราอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะใครให้ทำอะไรเราก็ทำนะคะแต่ว่าถ้าจะไปทำงานตากแดดจนเกินไปหรือไปทำแบบก่อสร้างอะไรเราคงจะไม่ไหวหรอกเราก็จะทำในสิ่งที่เราทำได้ เราก็ไปเท่าที่เราไปได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขับรถนี่ก็คืองานเบาที่สุดแล้วค่ะ วันหนึ่งก็โอเค ก็ได้พอค่ากับข้าวอยู่ มี เก็บบ้างไม่มีเก็บบ้างก็ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ คือนะคะถ้าคนใช้ตังค์ ไม่ประหยัดนะ ก็อยู่ไม่ได้นะวันวันหนึ่ง แต่เราเคยลำบากมาเรารับได้เราทำได้งานอะไรเราไม่เกี่ยงใครให้ทำอะไรเราทำหมด ใครจะไหว้วานอะไรให้เราทำเราทำหมดขอให้เป็นเงินนะคะ งานทุจริต ไม่เอานะคะชอบงานสุจริตค่ะ ทำงานบ้าน ทำกับข้าวทำอาหารส่งทำของขายเวลามีออเดอร์มาหรือไปรับลูกค้าแทนแฟนเวลาแฟนเขาวิ่งไม่ทันนะคะ แต่อย่างเคสนี้วันนี้นะเวลานี้แฟนเขาป่วยค่ะเขาวิ่งไม่ทันเราเหมาเลยค่ะ เราเหมาหมดเลยทั้งงานนอกงานในงานบ้านงานเรือนทุกอย่างเหมาหมดนะคะ ตั้งแต่เช้ายันหยุดหมดคนนะคะพอหมดคนแล้วเราก็ ซื้อกับข้าวไปให้เขาทานพอเสร็จแล้วเราก็ ตอนเที่ยงก็ต้องไปประชุมผู้ปกครองอีกวันนี้แต่วันนี้ต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปเอางานชิ้นงานที่ ส่งไปเมื่อคืนก่อนเพราะว่า ช่วยไหมช่วยไหม <laughs> วันนี้คืองาน งานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เสียนะคะ เราเก่งคนเดียวแหละ ไม่มีใครเก่งเหมือนเราหรอก เพราะเราเคยลำบากมาตั้งแต่เด็กไง แต่ขอให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราก็พอแล้ว แต่ณเวลานี้เราไม่เป็นอะไรกับใคร เขาป่วยเขาเจ็บเขาไข้เราไม่เป็น เราแข็งแรงอย่างเดียวเราก็มีความสุขแล้ว เรามีพลัง เรามีงาน เรามีจิตใจที่จะต้องดิ้นรนสู้ เราไม่ได้อยู่เฉยๆ เราทำอะไรก็ทำเท่าที่เราทำได้ เราก็ไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อย ไม่ได้ทำให้ตัวเองลำบากมากจนเกินไป แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปมองก็เหมือนว่าเรางานเยอะไหม มันก็เยอะจริงแหละ แต่เหนื่อยไหม เหนื่อยเป็นบางเวลา เราจะท้อใจมากกว่ากับที่เราแบบไม่มีเวลาให้ตัวเองอะ เพราะว่าเรายังไงอะ คำว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะ แต่เราก็ทนได้ เราสู้ได้ กำลังใจไง เป็นสิ่งที่สำคัญ เพียงแต่เราขอกำลังใจจากคนรอบข้าง คนรอบกาย หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน คอยให้กำลังใจเรา คอย support เรา เราไปได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอฝากเพื่อนๆ กดติดตามเราด้วยนะ ดูคลิปให้เราทุกคลิปด้วยนะคะ ขอให้เราได้รับเงินเดือนกับเขาบ้างสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ